เฮ้ย สา สา ช่วยพ่อ เฮ้ย ไปแล้ว สา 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 supansa เออ เออ เดินก่อนพ่อแล้ว ไปหาใครนั่น สา สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง FAMILY SRITHAPTHAI นะครับผม อย่าไปเข้าใกล้ อย่าไปเข้าใกล้ มาเร็ว ไปแล้วครับ supansa ไปหาพ่อทองคำแล้ว รู้จักเขาไหมนั่นน่ะฮะ รู้จักเขาไหม ฮะ รู้จักเขาไหมนั่น ไปวน รู้จักเขาไหมนั่นน่ะฮะ
จักเขาให้ได้ดูเขานี่
รู้จักไหมนั่น รู้จักไหมพ่อใหญ่ทองคำอ่ะ
มาวะ
ไปอ่ะ ไปตามอ่ะ ไป ไปเร็ว ไป
กล้ามาแล้วกลัวพ่อหาย
กลัวพ่อหาย วันนี้พามาเล่นค่ำหน่อยครับ โอ้ บรรยากาศช่วงเย็น เล่นกันค่ำๆ หน่อยเนาะ เออ วิ่งเร็วมากเลย เออ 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 น้องหมามากันแบบเยอะแยะเลย เออ ห่วงพ่อ ห่วงพ่อ ห่วงพ่อแรง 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 เออ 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 พ่อจ๋า เออ ห่วงพ่อเหรอคะ วันนี้พ่อพามาเล่นค่ำเลยเนาะ เออ เล่นค่ำก็ไม่เป็นไรหรอก เออ เล่นค่ำๆ นี่แหละ มา เออ น้องหมา วิ่งไปแล้วครับ โอ้ supansa supansa นี้ชอบความเป็นธรรมชาติมากเลยครับผม เออ ไปดึงอะไรต้นกล้วยนั่นน่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เกลี้ยวกล่อม เกลี้ยวกล่อม เกลี้ยวกล่อมเหรอคะ วันนี้ชมกล้องหน้านะครับผม วันนี้ อ้าว สาเอ้ย เร็ว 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 เกาหลัง เกาหลัง ยกหางสูงจังเลยนี่ คนสวยนี่ ด้า ด้ามา ด้า ด้ามา วาย สา สา สาทำอะไร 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 วิ่งอีกแล้ว เออ มืดแล้วนะเนี่ย มืดแล้ว มืดแล้ว กลับบ้านไหม มืดแล้ว ไปไหนแล้วนั่น มืด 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 กลับบ้านเร็ว สาเอ้ย เล่นโคลน เออ เออ เล่นโคลน ชอบใจครับ ชอบใจ เออ พ่อ พ่อ มาทางนี้พ่อ เออ ความสุขของ supansa นะครับ ตอนนี้ กลับบ้าน กลับบ้าน มืดแล้วเร็ว โอ้ วิ่งเร็วมากเลย เออ โอ้ วิ่งเตลิด <laughs> วิ่งเตลิดกล้อง วิ่งเตลิดกล้อง เออ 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 เอ๊ะ เอ๊ะ ทำอะไรงั้น เออ เออ เกรี้ยวกราดอีกแล้ววันนี้ พ่อมาพามาเล่นค่ำเลย เออ ความสุขของ supansa ครับแม่ๆ ดูครับ เออ เออ อะไร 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 ได้ทีแล้วนี่ เล่นโคลนอ่ะ ชอบ เปิดประตู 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 เปิดประตูแล้ว เปิดดีๆ เปิดดีๆ เปิดประตู เปิดประตู เปิด เปิด อย่างงัด เออ เปิดออกมา ปิดคืน เออ พอแล้ว พอแล้ว พอ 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 ไม่มีใครเล่นกับประตูแล้วครับตอนนี้ พ่อเข้ามาข้างในพ่อ เอ๊ะ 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 ช้างน้อย ไปไหน ไปไหน ออกมาเร็ว ออกมา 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 เออ เฮ้ย กอดพ่อ จะกอดพ่อ อ้อน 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 อ้อนก่อน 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 อ้อน อ้อนดีๆ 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 อ้อน นั่งลง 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 อ้อน อ้อน อ้อนดีๆ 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 ค่ะ อ้อนดีๆ เร็ว อ้อนดีๆ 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 นั่งลงดีๆ นั่งลงค่ะ นั่งลงเร็ว นั่งลง เออ เปิดเข้าเปิดออกนะ ประตูอันนี้น่ะ เออ ชนพ่อ เออ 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 เฮ้ย ถอยชนพ่อ เออ เออ เกรี้ยวกราดมากเลยตอนนี้ ไม่ฟังแล้ว กลับบ้านปะ ค่ำแล้วปะ ปะ กลับบ้านแล้วปะ ค่ำแล้วเร็ว จ๋า กลับบ้าน กลับบ้านนะ มา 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 เออ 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 กลับบ้านก่อนเด้อ กลับบ้านก่อน โอ้ เล่นเตลิดแล้วครับ ยังไม่อยากกลับบ้านเนาะ โอ้ โคลนกระเด็นมาถึงนี่เลย แอบซ่อนก่อน เออ แอบซ่อน supansa ก่อน แอบซ่อนจะตามมาเจอไหม เออ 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 ช่วยด้วย ช่วยพ่อด้วย ช่วยพ่อด้วย เออ ช่วยพ่อด้วย เออ ช่วยพ่อด้วย เออ เออ ช่วยพ่อด้วย เออ ช่วยพ่อด้วยเนาะ เออ ช่วยพ่อด้วย เออ จ้า เออ ช่วยพ่อด้วย เอ ช้างช่วยพ่อด้วย เฮ้ย ช้าง ช้างช่วยพ่อ เฮ้ย ไปแล้ว ถอย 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 ช้าง เอามา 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 มืดแล้ว กลับบ้านแล้ว เร็ว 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 เดี๋ยวผีหลอกแล้ว ผีหลอก ผีหลอก ไป กลับบ้านไปแล้ว กลับบ้าน กลับบ้าน มา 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 ช้างมาแล้ว กลับบ้านลูก กลับบ้านแล้ว เฮ้ย ผีหลอก เฮ้ย ผีหลอก ผีหลอก มาแม่ๆ ครับ เดี๋ยวพา supansa กลับบ้านก่อนครับผม เล่นสนุกกันพอแล้วครับ โอ้โห กลับบ้านแล้ว เร็วๆ แม่ครับ กลับบ้านก่อนนะคะ เฮ้ย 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 กลับบ้าน ผีหลอกแล้ว แล้ว สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ครับ กด Subscribe ครับผม ในช่อง FAMILY SRITHAPTHAI ครับ สวัสดีครับ Let's go.